ขอเชิญรับชมรับฟังครับ
อะไรครับคุณยุพินใช่ไหมครับสอนจิตนะครับสอนมาร่วมทำบุญครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรครับในวันนี้ครับนะแต่ว่าลูกของข้าพเจ้าด้วยครับนะวันนี้นะฮะนะคุณทั้งชายหญิงนะครับคุณยุพา สวงใช่ไหมครับนะแล้วก็คุณยุพินสรรพกิจนะครับคุณกิติ คุณกิติพัฒน์คุณกิติชัยนะฮะคุณปิสุนะครับแล้วก็คุณอะไรครับคุณประภัยศรีแดงเทศคุณถนอมนะครับแสงเทศแล้วก็คุณ พระหัสใช่ไหมครับแล้วก็คุณกิติสุนะครับนะคุณวิวัฒน์
อยากกูกองร้องตะโก
สรรพกิจแล้วก็คุณสมมาตรนะครับมาร่วมทำบุญ
นให้ลั่น
คุณปรีนะครับนะแสงเทศแล้วก็ให้ทำบุญ
โลก ว่าเรามีโช
ครอบครัวนะครับนายจตุรงค์
คที่แสนเลิศล้น
แล้วก็ ร่วมครับนะบริจาคในครอบครัวนะครับทำบุญถวายพระห่มผ้าหลวงพ่อโตนะครับ
ได้อยู่ใต้ ร่มโพ
อารัธนาอารักนะครับเรียน
มหา มงคล
สาธุนะครับประสบความสุขความเจริญครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
องค์ภูมิพล องค์พระ พ่อ
ใจบุญทุกท่านครับทำหน้าที่ได้เลยนะครับผมนะใครที่
ไท ย
พระคุณเจ้านั่งอยู่นะครับผมนะห่มผ้านะครับไปทำพิธีห่มผ้านะครับวันนี้นะห่มผ้า
อบอุ่นกล้า ว อุ่นใจ ของไทยทั่วหน้า
หลวงพ่อโตนะห่มผ้าได้เลยนะครับวันนี้
พระทรงเมตตาช
ศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน
ี้ทางเดินให
นะครับมาร่วมกัน
้
ครับนะนะครับ 2,501 นะครับคู่แรก้นะพระคุณเจ้าสองท่านนะวันนี้นะครับนะแล้วก็
รู คุณค่าชีวิ ต รู้กินรู้ใช้
นะสองท่านนะครั้งต่อไปนะวันนี้มาร่วมบุญกัน้นะครับอนุโมทนาสาธุนะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ทรงแนะนำให เดินทางสา ยกลา ง
ขออนุโมทนาสาธุคุณแม่มากับลูกสาวสองคนมสองนะครับ
เศรษฐกิจอย่างพอเพียง
อะไรครับ
พระพ่อทรงสอน
ฝาแฝดใช่ไหมครับ มแปดใช่ไหมไหนแล้วลูกมอะไรครับ
ประชา กรยึดถือ
มสอง มหกเหรอ
อย่างกว้าง
อ๋อนะครับคนเล็กอ่ะ
ขวาง
มสามเหรอ
เดินตามรอยพระยุคลบาท
นะครับนะอนุโมทนาสาธุนะครับโตมาเดี๋ยวเรียนเก่งนะลูกนะ
แล้วชาติสว่า
เรียนมเรียนมอนุบาลก่อนนะเรียนมสอง
ง เป็นหนทางช่วยไทยพ้
คุณครูสอนให้ เรียนให้หมดพ้นหาอย่าจากไปเรียนภาวนาแล
น จน เอกบรมราชัน
เรียนประชมของเราวันไหนเรียนโทช่วย พ่อแม่
พระมิ่ง
เรียนตรีช่วยชาติแผ่นดิน
ขวัญชาติคุ้มภัยแคล้วคลาดทุกแห่งทุกคน
เรียนเพื่อแม่แบ่งพ่อเขาเคยว่า เรียนประชมค้นหาอนาคตเรียนเพื่อคุ้มค่าหาเรียนเข้าเรียนวิชาอย่าเรื้อรังเราจะไม่เอา
มหา ราชภัทร
เรียนให้เข้าให้กับความดี
พระภู มิพล
เรียนให้จบนะครับหลังจะดาตกเรียนให้ตกจะไม่แตกแยกเป็นที่
ปวงชนน้อมเกล้า ถวายพระพร
เรียนวุ่นวายหลายความรับดีเรียนดีๆจะไม่จบไม่พ้นมา เรียนศาสนาทำเพียรอย่าเร็วรักนะครับเรียนให้หนักสติเพียรศึกษาเรียนให้จริงทิ้งรักของเวลาเรียนจนกว่าเราจบครบทุกทางนะก็ฝากครับคุณแม่มาทำบุญครับวันนี้อนุโมทนาสาธุตรงนี้ครับเป็นคาถาพระห่มนะหลวงพ่อโตนะครับที่500 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะร่วมกันครับ ใครที่นะครับใส่บุญได้เลยครับ สาธุครับนะร่วมใครทำบุญนะครับผมนะ
เศรษฐกิจอย่
พี่น้องครอบครัวก็ได้นะครับ ของครอบครัวด้วยที่เป็นีเจ้าภาพถวายพระโอษฐ์นะครับพระโอษฐ์ละ 500 บาทครับวันนี้นะฮะ
งพอเพ ยง พระพ่อทรงสอน ประชา ก
เพราะฉะนั้นก็เชิญทุกท่านเลย
รยึดถื อ
นะครับศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทุกท่านครับวันนี้มาร่วมบุญกุศลกันครับบุญบารมีร่วมกันครับ
อย่างกว้าง ขวาง เดินตามรอยพระยุคลบาท
พระอกตั้งใจกับพระโอษฐ์ครับ
แล้วชาติสว่า
นะ500 บาทนะครับวันนี้ร่วมกันนะ
ง เป็นหนทางช่วยไทยพ้
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะกับทุกท่าน
น
นะครับมาร่วมกันในวันนี้นะก็ขอเชิญทุกท่านเลยครับวันนี้นะฮะ
จน เอกบรมราชัน
ก็ขออนุโมทนาสาธุครับ คุณอภัย
พระมิ่งขวัญชาติ
วันนวงศ์ครับและครอบครัวครับที่ร่วมทำบุญนะเป็นเจ้าภาพถวายพระโอษฐ์ใหญ่และพระโอษฐ์หนึ่งผืนครับ500
คุ้มภัยแคล้วคลาดทุกแห่งทุกหน
บาทอนุโมทนาสาธุนะ
มหา รา ชภัทระ
วันนี้ก็ทำบุญทำเดือนมาสวดมนต์
พระผู้มีคุณ
นะ วันนี้ตั้งใจก็
ปวงชนน้อมเกล้า
ไปเรื่อยครับนะครอบครัวร่วมกันทำบุญนะกับคุณแม่นะครอบครัวเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะวันนี้เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกครอบครัวเลยครับ
ถวา ยพระพ ร ทรงพระเจริ
กับคุณแม่นะขอให้คุณหนูเป็นผู้เรียนเก่งนะถ้าหนูเรียนหนังสือได้ศึกษานะก็ให้ถูกลดก็มีราคา
ญ ทร
ขอบคุณหนูจ๋าที่มาทำตามนะ
ง พระ เจริ
ที่ก็มาสอนต่อนะไม่ใช่จะบอกให้สอบผ่าน ไม่ได้เป็นสายเป็นปัญญานะหนูรับอาสามาทำขวัญใจนะที่หนูรับเรื่องจะสุขสมจิตครับก็ให้ชีวิตให้หนูสดใส
ญ นะคะ
นะก็ให้คุณหนูเรียนรู้ไวๆ